วันนี้
ครับ
หนาวเย็นทุกทิศทั่วไทย
ทั้งประเทศเลย
ใช่ครับ
ครับ
มันแยกอย่างนี้หนาวเย็น
อืม อืม
หนาวเหนืออีสาน นี่หนาวเพราะว่าเขาอุณหภูมิต่ำกว่า
ครับ ต่ำกว่า
20กรุงเทพประมาณ20ต้นๆเย็น
ครับอันนี้เย็น
ทางใต้เย็นจากฝนที่ตก
ครับแฉะด้วย
ใช่ใช่ใช่ทีมงานขึ้นอุณหภูมิขึ้นมาให้ผมหน่อยที่ทีมที่ประชาชนส่งข้อมูลมา
โอ้
ดูแต่ละพื้นที่เนี่ย
แต่ละที่ใช่ไหม
นะครับที่ก็ส่งตัวเลขอากาศมาคุณสมจิตอยู่บางบัวทองบอกก็หนาวครับ
อืม
คุณรุ่งจิตนีซังนะครับอยู่8 ริ้วฝนตกอากาศหนาว
อืม
ชอบรายการมากค่ะ
ครับ
คุณพี่มายุรานี่อยู่เมืองแพร่ ทำไมแพร่24องศาพี่ไปอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่
เออ
ฮะ
ที่อื่นเขาเย็นกัน
อันนี้พนมไพรนะที่ขึ้นมาเนี่ยนะ
17 องศานะครับนั่น
พนมไพรนี่101ใช่ไหม
อืม
นะ
โอ้17เลยนะ อันนี้ที่
ครูทูบีมีนบุรีครบทุกฤดู
แคมสน
ร้อนหนาวฝน
แคมสนใช่
นะใน1 เดือน
อืม
คุณกนกนะครับคุณหนอมทีมงานรักษาสุขภาพนะครับที่บางบอน21องศา
เออ
บางบอนกรุงเทพ21บางบัวทองก็หนาว
อืม
นะอันนี้ที่ไหนเนี่ยกรุงเทพเอานี่บ้านผมไง 21องศาเมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อ สดๆเลยเมื่อเช้าเลย
นี่ประมาณสัก 6:30 นนะ21 องศานะแสดงว่าตอนดึกๆนี่น่าจะประมาณสัก18
อืม
19ได้นะ
โอ้โห
นี่ตอนเช้านะครับ
ครับ
อันนี้ชัยภูมินะ18องศา
อืม
นะใครอยู่ที่ไหนรายงานมานะจะได้ดูกันนะครับคุณปานพรเลิศเหมือนเดือนธันวาเลย
อืม
<laughs> นะครับ
อันนี้สุโขทัยสุโขทัยครับ
อันนี้ที่ไหนบินดูสิ สุโขทัยใช่ไหม
ครับหรือว่า
ไม่ใช่มั้งดูซิดูซิ
อืม
เดี๋ยว
อืม
นะผมไม่ได้ดูเอาละ
เดี๋ยว
อันนี้
ที่
บังกะโลบุรีอะไรธนบุรี
อยู่ที่ไหนนั่นนี่ธนบุรีเหรอ
อันนี้บุคโล
บุคาโล
นะธนบุรีเขตธนบุรี
ก็21เหมือนกัน
21 องศา
โอ้โห
ก็ฝั่งธนก็21ฝั่งตะวันออกฝั่งพระนครก็21นะ
เช้านี้ ครับ
อันนี้เช้าวันนี้เนาะ
ดีมากเลยครับอากาศ
นะ ไล่ไปอีกไหมหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
อากาศดีมากวันนี้นะครับดูแผนที่อากาศขึ้นมาเลยถ้างั้นนะครับในเช้าวันนี้ครับ
ใช่ครับ อืม
นะแผนที่อากาศ วันนี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณพี่ปราโมทบุญชูนะส่งรายงานผอ.อุตุนิยมวิทยานครศรีธรรมราชรายงานเราทุกเช้า นะครับสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ยนะ
ครับ อืม
ดูจากข้อมูลจากตรงนี้นะครับอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนและฝนตกหนักบริเวณภาคใต้
ครับ
นะครับกระทบถึงวันที่3 เมษายนก็คือวันนี้
วันนี้
นะดูเส้นอากาศนะครับตัว H นั่นก็คืออากาศสูงตัว L ข้างล่างก็คืออากาศต่ำโลข้างล่างข้างบนสูงข้างล่างต่ำ
อืม
นะฮะ เนี่ยก็จะมีลมที่พัดมาในลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่ง จากภาพนี้อธิบายได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน นะครับความกดอากาศสูงคือความเย็นนะจากประเทศจีนนะ
ฮะ
ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้แล้ว ส่วนภาคใต้ลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนกลางมีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้นะครับอันนี้ก็คือตั้งแต่วันที่2ผลกระทบก็คือทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศแปรปรวนมีพายุฤดูร้อนเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกบางพื้นที่ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงแล้วก็มีลมแรงบางพื้นที่ส่วนภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง
ครับ
คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น เตือนประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงหลีกเลี่ยงกันอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณา ที่ไม่แข็งแรงรวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่า เกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับระวังสุขภาพช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงประชาชนภาคใต้
ครับ
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสมคลื่นลมแรงชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองครับ
อืม
ไปดูภาพแผนที่อากาศประเทศไทย
ฮะ
วันนี้เนี่ยภาคใต้ด้ามขวานจะเป็นสีเหลืองเลยวันนี้นะครับ
ครับ
ภาคใต้นะ
อืม
ทีมงานขึ้นที่เป็นภาพแผนที่อากาศประเทศไทยขึ้นมานะมีไหมไม่มีเหรอ
ไม่มีวันนี้ครับ
ไม่มีทีมงานก็ไม่ได้หาไว้ด้วยนะครับ
แต่ก็เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นสีเหลืองแล้วนะครับ
ส่งไปให้ใหม่นะเอาทีมงานดูนะ
นี่
นะครับก็ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปแล้วครับ14จังหวัดภาคใต้ในหมดเลยครับ
ครับ
14จังหวัดภาคใต้เป็นสีเหลืองนะครับซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาให้คำอธิบายว่าบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักครับสีเหลืองเนี่ยครับ
อืม